มันเป็นเรื่องจริงของคนนะ คนเราต้องการมี passive income ต้องการหยุดงานแล้วเงินยังไหลถูกไหมคะ ใครต้องการเหนื่อยไปตลอดชีวิตไม่มีหรอก ทุกวันนี้เนี่ยยุ้ยก็มีรายได้จากการทำธุรกิจ หรือก็แบบรายได้จากสิ่งต่างๆมากมายก็คือเดือนหนึ่งเนี่ยก็เยอะนะ แต่ว่า มันพร่องไง เพราะเราต้องใช้เงินทุกวัน แล้วเราจะต้องคิดมากเลยเวลาเราจะใช้เงินทั้งๆที่ได้มาเยอะ แต่คิดว่าแบบโหจะกินนี่ก็ไม่กล้ากิน จะไปซื้อนี่ก็ไม่กล้าซื้อเพราะกลัวเงินพร่อง อะไรล่ะที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราจะมีความมั่นคงในชีวิตได้ โดยไม่ต้องกลัวว่าเงินเราจะพร่องไปแล้วเราจะพอไหม คนที่ทำงานประจำทุกเดือนสมมติว่าเงินเดือน 50,000 ทุกเดือน เก็บเงินทั้งปีเพื่อที่จะไปเที่ยว จริงๆแล้วเก็บทำไมอ่ะ ในเมื่อเดือนเดียวเนี่ยไปเที่ยวได้แล้วอ่ะ แต่ทำไมมันไม่เหลือทำไมต้องเก็บอ่ะ เพราะเราต้องใช้เงิน วันนี้เนี่ยเราเจอเครื่องมือที่จะทำให้เรารู้สึกว่า มันมีวันนั้นที่เราจะแบบไปเที่ยวได้ ใช้ชีวิตแบบอิสระได้โดยไม่ต้องมาแคร์ว่าแบบเงินเราพร่องไป หรือว่าเดือนหน้าเราจะได้แบบนี้อีกไหม ดาราได้เงินเยอะธุรกิจได้เงินเยอะ แต่ เราต้องมานั่งคิดว่าเดือนหน้าจะมีงานไหมอ่ะ แล้วของเราจะขายได้อีกไหมเดือนหน้า ทุกวันเนี่ยเครียดทุกวัน เหนื่อยแล้วยังต้องเครียดอีกอ่ะ มันไม่แฟร์กับชีวิตเลยอ่ะ เราควรจะต้องมีชีวิตที่ดีได้แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เราเจอเครื่องมือแล้วขอแค่คิดว่าเราก้าวเข้ามาสู่ World Venture แล้ว วันข้างหน้าชีวิตเราจะต้องดีและสำเร็จแค่นี้คุณก็จะสำเร็จค่ะ ขอบคุณค่ะ